เมื่อวานนี้ที่เราวิเคราะห์เราเอาชัดกันไปเนี่ยเรารู้กันดีนะครับว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาต้นตอสำคัญจุดหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถูกเรียกว่าที่เป็นนิติบุคคลนะครับกลุ่มที่ถูกเรียกว่าเป็นห้าเสือกองสลากซึ่งน่าจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้สลากต่อต่อทอดทอดมาเนี่ยมันมีราคาแพงเกินกว่าแปดสิบบาทในยุคหลายสิบปีที่ผ่านมาคำถามก็คือว่าณวันนี้เนี่ยเราตามมาต่อว่าห้าเสือกองสลากตายไปแล้วจริงหรือเปล่าหรือว่าแปลงร่างเป็นเสืออะไรตามต่อและเอาชัดจากเมื่อวานนี้ครับ
คำว่าห้าเสือคำว่าโควต้าพิเศษโควต้าไม่มีระเบียบของกองสลากใหม่ตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นคสช.แล้ว
เสียงเมื่อสักครู่เนี่ยยังไม่ชัดแต่เดี๋ยวชัดมากกว่านี้นะครับเพราะว่าช่วงวันสองวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าวันสองวันนี้มีการพูดถึงเจ้าห้าเสือขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหลายคนนึกว่ามันตายไปแล้วนะครับเมื่อวานเราไปคุยกับคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าพี่แรมโบ้อีสานผู้ช่วยกรรมการรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยคนที่ใกล้ชิดที่สุดท่านหนึ่งกับท่านนายก มันก็มีจุดที่น่าแปลกใจผมทวนสั้นๆนิดเดียวนะครับห้าเสือกองสลากเป็นนิติบุคคล ก่อนช่วงปีห้าแปดทำธุรกิจมาอย่างยาวนานและรับโควต้าจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เวลาผ่านพ้นมาตอนปีห้าแปด ห้าเสือกองสลากนิติบุคคลถูกตัดโควต้าออกหมดเลย วันนี้วันสองวันนี้ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งว่ามันตายไปแล้วจริงๆหรือว่าแปลงร่างเป็นอย่างอื่นกันแน่ ที่สุดแล้ววันนี้หลังการประชุมครม.นะครับผู้สื่อข่าวสอบถามท่านนายกเรื่องนี้แหละครับ สรุปแล้วเนี่ย ห้าเสือกองสลากที่ว่ากันว่าครอบครองโควต้าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา ตายไปแล้วหรือว่ายังอยู่กันแน่ครับ
ผมหาวิธีการและได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้มันก็เลยจำเป็นต้องต้องทำด้วย มาตรการเฉพาะที่ทำตอนนี้คือหาให้ได้ว่าไปเพิ่มตรงไหนขั้นตอนไหน เรื่องห้าเสือกองสลากเนี่ยเลิกพูดแล้วทีเนี่ยมันเลิกมาตั้งนานแล้วไม่มีแล้วมันเป็นการจ่าย ตรงเข้าไปยังผู้ที่รับโควต้าโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องของผู้รับโควต้าไปไปรวบรวมกันเองตรงโน้น ก็เราก็ไปแก้ตรงโน้นนะก็ มีการตรวจสอบติดตามอยู่ นะ เพราะนั้นคำว่าห้าเสือคำว่าโควต้าพิเศษโควต้าไม่มีนะมันเป็นโควต้าที่ให้มาเฉพาะเจาะจง นะตามกฎหมายหรือระเบียบของกองสลากใหม่ตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นคสช.แล้ว
ปัญหามาอยู่ตรงนี้แหละครับบุคคลที่ใกล้ชิดท่านนายกมากที่สุดท่านหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ผมไปที่สำนักงานกพ.ตรงกันข้ามกับทำเนียบรัฐบาลพี่แรมโบ้อีสานก็เพิ่งบอกผมไว้แบบนี้ไม่รู้ตรงกันกับท่านนายกหรือเปล่าครับ
สงสัยอยู่เรื่องหนึ่งว่าเสือแต่ก่อนมันมีห้าเสือเดี๋ยวนี้กลายเป็นเสือแฝงแปลงร่างไง
ใช่ อ๋อเหรอ
มี เขา
จากห้าเสือเลยฮะ
จากห้าเสือสมมติว่าแต่ก่อนเราเคยได้ได้โควต้าเต็มได้โควต้าตรง
ครับ ครับ
ก็แฝงมาในรูปของ สมาคมมูลนิธิ
อืมอืม
แฝงมาอยู่ในระบบนี้นะมีผู้บริหารเป็นคนของเขาอะไรของเขานายกสมาคมหรือว่าคนจดตั้งมูลนิธิเข้ามารับโควต้า
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ไปให้เสือเดิมไอ้เสือแฝงก็รับไปขายให้กับระมังกรฟ้าไปขายให้กับคนนู้นเหมือนเดิมอย่างนี้
อ๋
แล้วก็ไปจัดระบบค้าเสรีที่ได้คนละห้าเล่มห้าเล่มเนี่ย
ครับ อ่า
ไอ้ของจริงก็มีนะไอ้ลงทะเบียนมาจริงก็มีแต่ว่าไปรับเอาชื่อชาวบ้านมาสวมก็มี
อ่า ก็มี
เสือนี่แหละไปเอาชื่อชาวบ้านมาสวม
พูดง่ายๆเสือดูจะไม่ตรงกันหลายอย่างแม้ว่าท่านสองคนจะอยู่ใกล้ชิดกันมากที่สุดก็ตามทีแต่คุณผู้ชมละตรงนี้ไปครู่เดียวเท่านั้นเพราะว่า ผมมีคำตอบมาให้แน่ๆในเอาให้ชัดวันนี้นะครับว่าสรุปแล้วห้าเสือมันมีอยู่จริงไหมจากคนที่อยู่ตรงกลางด้วยแต่ก่อนที่จะไปถึงคนตรงกลางวันนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้คงจำกันได้ว่า สองบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่อยู่ในแวดวงของสลากออนไลน์นะครับหนึ่งคือมังกรฟ้า โดนบุกตรวจค้นไปเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนเมื่อวานนี้ เป็นถึงคิวของกองสลาก ดอท คอม กองสลาก พลัส ซึ่งอยู่แถวๆเอกมัย ผมเพิ่งไปหากรรมการผู้จัดการบริษัทมานะครับเพิ่งไปมาเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองครับ จุดหนึ่งที่คุณน็อตซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการเล่าให้ฟังก็คือว่าคนตั้งคำถามเยอะนะว่ากองสลาก พลัส เนี่ยมันต่างอะไรกับมังกรฟ้า มีลอตเตอรี่อยู่ในมือเท่าไหร่ประมาณสักสี่ล้านกว่าด้วยกัน ทีนี้ตัวของมังกรฟ้าเนี่ยเขาบอกเขาเป็นแพลตฟอร์มใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมไปเปิดใจคุณน็อตมาซึ่งเป็นผู้บริหารคนใหญ่ที่สุดเนี่ย เขาก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมานะว่าตัวเขาแพลตฟอร์มด้วยแล้วขายด้วยคำถามก็คือว่าเขาตั้งใจจะขายเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเกินราคาหรือไม่ แล้วตัวเขาเป็นหนึ่งในปัญหาจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ปลายทางเท่านั้นฟังบางช่วงจากคุณน็อตดูครับ
ของผมเนี่ยผมจะเป็นโควต้าเสรี
ครับ
ก็คือจะเป็นลอตเตอรี่ที่ออกวันที่ห้า
โอเค
จะมีประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย
ครับ
ซึ่งเขาจะมีโควต้าคนละห้าเล่ม
ห้าเล่มอืม
อ่าผมก็จะไปซื้อตรงจุดนั้นมาแต่ผมไม่ได้ไปซื้อกับประชาชนพวกนี้หรอก
อืม อ๋อ
เพราะว่าในตลาดสนามบินน้ำข้างๆสำนักงานสลากนั่นน่ะ
ข้างสลาก
มีคนขายอยู่แล้วมีคนรวมอยู่แล้วมีคนที่ไปซื้อมาอยู่แล้ว
ตั้งแต่วันที่ออกเลย
ใช่ครับคนคนเดียวอ่ะ
โอเค
แต่มีลอตเตอรี่ เป็นล้านใบ
ในวันที่ในวันที่ลอตเตอรี่มันออกมาจากสลากเลยนะ
ใช่ครับตอนที่เขาเปิดจองปีห้าแปดก็มีนายทุนนี่แหละไปกว้านแต่ละจังหวัดทุกมีทุกจังหวัด
ครับ อืมอืมอืม
ไปเอารายชื่อมา
อืม
แล้วก็ลงทะเบียนพอได้มาก็จะเป็นเจ้าของหวยในจำนวนเยอะ
อืม
อันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่สอง
อ่า
อันนี้เป็นตัวคนคนเดียวแบบผมเลย
ครับครับ
แต่ไปคุยกับอ่ะมีโควต้าใช่ไหมเอาบัตรกดมาเช่าหน่อยให้ปีละห้าหมื่นเอาเงินไปเลย
อ่า เช่าคือเช่าอะไรเช่า
เช่าบัตร
อ๋อคือก็เรียกเช่าโควต้า
ใช่คุณเอาเงินไปห้าหมื่นคุณไม่ต้องขายแล้ว
แต่ผมรับลอตเตอรี่นะแต่ว่าผมเอามาให้เอามาให้พี่
ครับ ไม่ไม่ต้องรับเลยเดี๋ยวผมไปซูเอียแล้วไปรับมาเอง
หรือไง ตรงไปตรงมาอย่างนี้เลย
ใช่อันนี้คือแบบที่สอง
แบบที่สองโอเคโอเค
แบบที่สอง สองแบบนี้ก็คือตัวกำหนดราคาลอตเตอรี่เสรีเหมือนกันเพราะมีลอตเตอรี่จำนวนเยอะ
โอเคอยู่ฝั่งเสรีเพราะมันมีฝั่งโควต้าสมาคมองค์กรผู้พิการ
อันนั้นอันนั้นก็สาเหตุหลักสาเหตุแรกของลอตเตอรี่แพงที่ผมขายถูกที่สุดในตลาดเนี่ย
กับ ครับ
เพราะว่า กำไรคือผมคือบริษัท
อืม อืม
เลยไม่ต้องแบ่งใคร
อ๋อ คือคืออันนี้คือตั้งใจขายจริงๆ
ครับ
แล้วก็ยอมรับตรงไปตรงมาว่าบวกแล้วไม่เกินร้อยจริงๆอันนี้พี่น็อตบอกตรงไปตรงมาเลย
ครับ ครับเราขายเกินเราก็บอกว่าเกิน
<laughs> โอเค เออตรงไปตรงมาตรงไปตรงมา
ใช่จะมาแปดสิบบวกค่าบริการยี่สิบมันไม่ใช่เรื่อง
นี่ครับคุณน็อตบอกผมว่าแกบอกตรงไปตรงมาจริงๆครับว่า กองสลาก plus เนี่ย plus คือบวกบอกลูกค้าเลย plus คือบวก เพราะว่ารับมานั้นมันเกินกว่าแปดสิบมาแล้วแกบอกตรงไปตรงมาจริงๆครับแล้วก็ยอมรับด้วยว่ามันก็นำไปสู่โทษในการปรับแกเนี่ยโชว์ให้ผมเห็นนะครับว่าไอ้ใบตรงที่มือถือแกวางทับอยู่เนี่ยมันคือใบที่ไปเสียค่าปรับมาร่วมๆหลายสิบใบเหมือนกันครับ หลายสิบใบเหมือนกันด้วยนี่คือสิ่งที่แกยอมรับตรงไปตรงมาแล้วก่อนหน้านี้แกบอกผมนะว่าตอนที่ก่อนที่จะทำกองสลาก plus เนี่ยแกทำกองสลาก ดอท คอม เป็นแพลตฟอร์มแบบนี้แต่เป็นกองสลาก ดอท คอม นะครับตอนที่ทำมาตอนแรกเนี่ยพยายามจะรับซื้อมาเจ็ดสิบห้าบาทและบวกห้าบาทกำไรเท่าเดิมแล้วขายแปดสิบบาทเพียงแต่ตอนหลังเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะต้นทางมันราคามันสูงมากกว่านั้นแกก็ยอมรับตรงไปตรงมา ไอ้จุดที่น่าสนใจคือว่าแกยอมรับว่าโอเค ราคามันแพงกว่าเกินไปแปดสิบบาทและโดนปรับจริงผิดจริงนะครับแต่คำถามคือว่า สิ่งที่แกดำเนินธุรกิจมาตอนนี้เนี่ย มันก็มีมุมน่าสนใจเหมือนกันนะ คำถามคือแกอยากจะไปแลกเปลี่ยนกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไหม แล้วการที่มาบุกค้นตัวของแพลตฟอร์มสองแพลตฟอร์มหรือมากกว่านี้เนี่ย มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่ารวมไปถึงนะครับอันนี้สำคัญมากที่สัญญากันไว้ ตัวของคุณน็อตทำลอตเตอรี่มาเรื่อยๆณวันนี้สิ่งที่ท่านนายกบอกเมื่อครู่ สิ่งที่คุณนันโบอีสานบอกเมื่อครู่ไอ้ห้าเสือกองสลากอะยังมีอยู่จริงๆหรือเปล่า ฟังคุณน็อตดูครับ พี่น็อตต้องรู้จักอดีตห้าเสือวันนี้
เคยได้ยินเคยได้ยิน
<laughs> โอเคเธอได้ยิน
เคยได้ยิน
ห้าเสือตายไปยัง
เขาบอกว่ากลายร่างเป็นหนึ่งเสือแต่ผมว่าไม่ใช่หนึ่ง
โอเคเออแล้วเสือนั้นอาจจะเป็นเสือแฝง
ใช่
เสือโหย
เสือเสือเสือรวบรวมเสือรวบรวม
เสือหิว เสือรวบรวม
ครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
ก็น่าจะยังมีอยู่ครับเพราะว่าถ้าไม่มีเสือ
โอเค อ่า
อ่ะถ้าพูดอีกแบบหนึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นจากห้าเสือก็กลายเป็นแสนกว่าเสือ
อ่าอ่า เฮ้ย
ปัญหาของลอตเตอรี่ราคาแพงเมื่อก่อนคือโควต้าลอตเตอรี่มันไปอยู่ในมือห้าเสือ
โอเคใช่
มีคนคุมอยู่ห้าคน
โอเค
ตอนนี้ไอ้รายย่อยนะก็กลายเป็นเสือคือถือลอตเตอรี่
อ๋อ
และตั้งราคาเท่าไหร่ก็ได้เพราะตัวเองมีของ
อ่า อ่า
ก็เป็นเสืออีก
โอเคขึ้นขึ้นอยู่กับจะนิยามมาไว้เถอะ
ครับ ใช่
อ่า
แต่คนรวบรวมหวยในจำนวนปริมาณเยอะๆมี
ยังมีอยู่และคนที่มี connection ที่จะได้หวยเยอะๆยังมีอยู่ไหม
ยังมีอยู่
ก็ค่อนข้างชัดเจน แต่ว่ามันก็เป็นมุมที่น่าสนใจนะครับว่าการตรวจสอบครั้งนี้จะนำไปสู่อะไรแล้ว จะสาวไปได้ถึงคนที่ยังมี connection อะไรอยู่นั้นจริงหรือเปล่านี่เป็นมุมที่คุณน็อตก็เล่าสู่กันฟังมาเชื่อว่าคณะทำงานน่าจะมอนิเตอร์อยู่แล้วก็ได้ข้อมูลสำคัญไป
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ